Ford Ranger Sport นะครับ ติดตั้งไฟส่องใต้กระจก ระบบแท้โรงงานนะครับ แล้วก็รีโมทสตาร์ทเพิ่มนะวันนี้ กด สตาร์ทรถผ่านรีโมทได้ทันทีนะครับ เปิดแอร์เย็นๆรอคนขับได้เลย ดับเครื่องผ่านรีโมทได้หรือรอ 15 นาทีดับเองนะครับ มาดูระบบ ไฟส่องใต้กระจกนะครับ พร้อมระบบไฟ Welcome light นะครับ เมื่อเราเดินเข้าใกล้รถนะครับไฟจะติดให้เองนะครับ ไฟส่องใต้กระจก สองข้าง ไฟ C-clamp ไฟท้ายนะครับ เป็นระบบแท้นะครับทำงานเหมือนของ Wildtrak เลย ตัวนี้มีไฟ Welcome light นะครับ แล้วก็จะทำงานเป็น ตอนเราเปิดประตูด้วย ถ้าเราเปิดประตูรถไว้นะครับ ไฟมันจะติดนะ ทั้งสองข้างนะครับ แต่ถ้าเราไม่ปิดประตูนะครับ เดี๋ยวมันก็ดับเอง 20 นาทีหรือ 25 นาทีนี่แหละครับผม ติดตั้งพวงมาลัย Raptor ไปนะครับ รอบก่อน แล้วลำโพง center นะครับ ที่วางแก้ว จัดเต็มจริงๆ มาพร้อมระบบ Welcome light นะครับ ของตัวไฟส่องใต้กระจก เดี๋ยวดูตัวไฟกันก่อน ไฟตัวนี้จะเป็นของ F150 นะครับผม จะเป็น LED 2 ชิปนะครับ สว่างกว่าของ Next Gen แน่นอน มันจะมีเลนบังคับแสงนะครับ แสงก็จะยิงไป หลังสุดเลย พวงมาลัยสามารถ shift เกียร์ได้จริงนะ แต่มันจะ shift ได้ในโหมดเกียร์ D และเกียร์ M ครับ อยากเข้าเกียร์เองให้เข้าเกียร์ M นะครับ แค่ shift เกียร์ ก็ใช้เกียร์ D ปกตินะครับผม เหมือนของ Raptor มาดูระบบ อื่นๆที่เปิดให้นะครับ ก็จะมีพวกโหมดขับขี่โหมดสปอร์ตนะครับ ก็มาเพิ่มเติม ไฟส่องใต้กระจกนะครับ ก็จะมีระบบไฟส่องสว่างแยกโซนนะครับ อันนี้เราสามารถเปิดปิดไฟแยกโซนได้ ตัวนี้เตือนแบตเตอรี่นะครับ ก็คือมันจอดนานเกินไป มันก็เลยไม่อนุญาตให้เปิดไฟแยกโซนได้นะครับผม เดี๋ยวขับสักพักก็เป็นปกติ รถยนต์นะครับ ตั้งค่ารถยนต์ ตรงนี้จะเป็น ระบบไฟส่องสว่างต้อนรับนะครับ เวลาเราเดินเข้าใกล้รถนะครับ ถือกุญแจเดินเข้าใกล้ไฟจะติดให้รอบคันนะครับ ตัวไฟส่องใต้กระจก ไฟท้ายไฟหน้านะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็รีโมทสตาร์ทนะครับ สามารถสั่งสตาร์ทรถได้เลย ผ่านรีโมทนะครับ ง่ายๆนะครับ กดล็อก1ครั้งนะครับ กดสตาร์ท2ครั้งครับ ดับเครื่องได้นะ เรียบร้อยครับผม ล็อกดับนะครับ กดปลดล็อกติด ช่วงที่มันพับมันจะปิดไฟก่อนนะครับผม เป็นระบบแท้นะครับ สว่างแน่นอน